โกหก มันจะเก่งไปกว่าเราได้ยังไงวะ ไป ออกไปสู้กับมันไป ไม่ต้องมายุ่งข้า ไป เฮ้ยฆ่ามันสิเว้ยฆ่ามัน
ดูสิท่านเจ้าละว่า สู้กันซึ่งหน้า หรือว่าจะเก่งเฉพาะลอบกัดและซ้ำเติม หรือว่าจะคอยให้ศึกหงสาวดีมาติดกรุงศรีอยุธยาซะก่อน ถึงจะมีฤทธิ์รังแกกันได้อีก
ข้าผิดไปแล้ว ที่บังอาจทำสงครามให้เป็นเสี้ยนหนามแก่พระนครศรีอยุธยา ถ้าพระองค์ โปรดประทานชีวิต กัมพูชาจะขอเป็นข้าขันธเสมาตลอดไปพระเจ้าค่ะ
กรรมของท่านที่ทำต่อคนไทยนั้นหนักหนานัก แต่ข้าได้ออกวาจาแล้วว่า ข้ามีชัยแก่ท่าน ข้าจะทำพิธีปฐมกรรมท่านให้จงได้ นับแต่นี้ไป หากละแวกยังขืนก่อกรรมทำเข็ญ ให้กับลูกหลานไทยของข้าอีกแล้วก็ ข้าขอให้แผ่นดินนี้จงสิ้นไป อย่าได้เกิน7 ชั่วอายุคน